สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ตอนนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขนส่ง ค้าปลีก ธนาคาร ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ อสังหาริมทรัพย์ ไอ ซี ที อาหาร การเงิน การแพทย์ และก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง แล้วก็วันนี้ไม่มีกลุ่มใดที่มีแรงขายอย่างมีนัยสำคัญ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ AOT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการแล้วก็กำไรนั้นน่าจะเพิ่มขึ้นได้ year on year แล้วก็ Q on Q ต่อเนื่องในช่วงของงบไตรมาสที่สอง แล้วก็ไตรมาสที่สามของปีบัญชี หกหก ทางด้านของ GULF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้กำไรจะยังเติบโตได้ดีต่อเนื่อง ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นของโรงไฟฟ้า ไอ พี พี รวมทั้งส่วนแบ่งกำไรจาก InTouch เข้ามาอีกด้วย ทางด้านของ BGRIM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้นั้นจะพลิกมาเป็นกำไรได้ ก็มาจากการ ซี โอ ดี โรงไฟฟ้าเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ ซี อาร์ ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้จะเติบโตได้ year on year ซึ่งก็มาจากยอดขายปลีก แล้วก็รายได้จากการให้เช่า รวมทั้งมาร์จิ้นที่ดีขึ้นมา ทางด้านของ อี เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ก็มีความคืบหน้าจากในส่วนของการร่วมมือกับรัฐบาลลาวที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตพลังงานสะอาด แล้วก็มีการพัฒนาการขนส่ง อี วี แบบครบวงจร ทางด้านของ บี ที เอส ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการชี้แจงว่าไม่ได้มีการฮั้วประมูลรถไฟฟ้าสายสีเขียวแต่อย่างใด แล้วก็มีการยืนยันว่าจะดำเนินการเดินรถต่อเนื่องกันไป นอกจากนี้ก็มีการเตรียมที่จะเปิดเดินรถในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็สีชมพูภายในไตรมาสสามปีนี้อีกด้วย ทางด้านของ เอ เอช ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ายอดขายในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ ดับเบิลยู เอช เอ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุด ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการออกมาเปิดเผยว่าค่ายรถยนต์ที่เป็น อี วี นั้นมีการเข้าซื้อที่ดินเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็จะช่วยหนุนยอดขายให้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ทางด้านของ อิชิ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายทั้งในและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดอินโดนีเซียที่เริ่มกลับมาสร้างกำไรแล้ว ส่วนทางด้านของมีนาทรานสปอร์ต วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสามจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการประเมินแนวโน้มธุรกิจในปีนี้อย่างสดใส แล้วก็ได้รับแรงหนุนมาจากอุตสาหกรรมก่อสร้างที่ฟื้นตัวกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เจมาร์ท ราคาหุ้นติดลบไป หกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมานั้นคาดว่าถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวกันขึ้นมาได้ส่วนทางตลาดภาพรวมที่มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของ เค บี เอส ราคาหุ้นติดลบไป สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ทางด้านของลาลิน ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่ ศูนย์จุดสามสามห้า บาทต่อหุ้น ส่วนทางด้านของ Peace วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ